ไม่ซุงพี่น้องเฮาเขาตั้งเซงค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้โมก็มาถึงปังลงแล้วค่ะ เมื่อเร็วก็มาถึงปังลงแล้วค่ะ เมื่อกำปนแต่ก็เตมาถึงตีลอยแหลมนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็มาถึงที่ลอยแหลมนะคะ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ที่ปางหลงนี้นะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ของสัญลักษณ์สัญญาปางหลงนะคะ แล้วก็จะอยู่ด้านหลังเจดีย์นี้พม่ามาสร้างบังไว้นะคะ ลักเสาลิคมไม้ปางหลงก็จะอยู่ด้านหลังกองมูนะคะอ๋อเมื่อเร็วก็มาถึงตีกาดหลงในในเว้งปางหลงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กาดหลวงเมืองปางหลงนะคะ ตลาดปางหลงนะคะ น่าเที่ยวมากๆ แต่ว่าเสียดายเราคงไม่ได้เที่ยวค่ะ แค่ผ่านมานะคะอ๋อค่ะ กาดปางหลงก็แลบลีเลเต้ๆค่ะ ก้อยหนาว่าเสียหลายเพียดมากก้อยค่ะเนาะไว้ต่างปอกเดมาเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเที่ยวนะคะ มาถึงที่ปางหลงนะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีค่ะ มาถึงที่ปางหลงก็เป็นข้าวยาม สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดเมตรค่ะ ที่เว้งปางหลงในกึ่งป้อว่าเป็นปางหลงในค่ะเนาะด้วยกว่าตั้งไรก็ปางปางเป้งเป้งอ่ำป้อมีลอยตีเลยค่ะ เคยได้ยินว่าคำล่ำลือนะคะ จากคนพี่น้องปางหลงนะคะ จะเป็นสายบุญมากๆค่ะอ๋อค่ะยามได้ยินว่าพี่น้องปางหลงเนี่ยจะเป็นสายเฮ็ดการลีกุศลกันห้ามน้ำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะไปเมืองไลคานะคะอ๋อค่ะแทงก็เตเป็นเวงไลคานะคะก็หนาว่าเตเอาตีปังหลงถึงเวงไลคาในก็เส้นทางก็เตงอกงอกแงกแงกเตเตค่ะ จากปังหลงมายังเมืองไลคานะคะ ก็จะเส้นทางแบบว่าคดเคี้ยวมากๆค่ะ ตลอดเส้นทางไม่ว่าขาไปหรือขากลับนะคะ โมก็จะไม่กล้าหลับบนรถเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าอยากเห็นวิวเส้นทางที่โมยังไม่เคยมานะคะ เมื่อพ้องออกเข้าตั้งมือมามือมือค่ะเนาะค่ะก็เต็มฮัดลาบเสียอีค่ะย้อนเปือหังในเป็นเส้นตั้งอันคำยามหันสีปอกแลเป็นเส้นตั้งอันเขียวไว้สองฝั่งข้างตั้งเสสภาวะเต้ๆค่ะ ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็จะได้กลิ่นจากธรรมชาติกลิ่นไอจากหญ้านะคะ แล้วก็ดินแบบว่าหอมสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขตของป้ายทางเข้าเมืองไล่คานะคะ เมื่อเร็วก็มาถึงตั้งเขาเว้งไล่คาในค่ะ มาถึงไล่คา สิบสองโมงปลายเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ไล่คานะคะ เที่ยงกว่าพอดีเลย พี่เขาขับรถเร็วมาก พี่เขา หอรถไว้อิน เมื่อกำลูกเตน้ำลันมาได้บ่ไว้แต่นายฮะ อ๋อค่ะตีเว้งไล่ค่ะนี่ก็เตเป็นเว้งอันลีเลตีหนึ่งค่ะเนาะ ที่เมืองไล่คานะคะเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งแต่ว่าเสียดายที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะคะก็น่าว่าเสียดายก้นแหลมเมืองได้ก็เตมาแหลมไรค่ะเนาะสังเจอว่าเป็นพี่น้องต่างเมืองเขาค่ะที่ไล่คานี้นะคะก็จะเป็นบ้านเกิดของพระอาจารย์ดอกเตอรคำหมายธรรมสามีที่ไปเรียนจบจาก Oxford ยู เค นะคะ ที่เว้งไล่คาในก็เตเป็นวันเกิดเมืองนอนเจ้าคู่หลงดอกเตอรคำหมายธรรมสามีในค่ะที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นกาดเมืองไล่คาค่ะที่ในก็เตเป็นกาดลงเว้งไล่คาในค่ะตั้งกินอันดีอันหวานที่เว้งไล่คาอันชื่อเสียงใหญ่ได้ก็เตมีอยู่ข้าวซอยไล่คาค่ะเนาะอันนั้นก็ข้าวมุ่นหวีโหในค่ะของกินที่ชื่อดังในไล่คานะคะก็จะเป็นข้าวซอยหรือก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวของไทยใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็นข้าวมุ่นหวีโหนะคะที่ไล่คานะคะก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญแล้วก็จะมีพระอาจารย์ดอกเตอรคำหมายธรรมสามีนะคะเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนแล้วก็คนเก่งก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เว้งไล่คาในก็เตมีผู้กัดแขนเขานำเตเตค่ะย้อนเปิดสั่งแหนย้อนเปว่ามีเจ้าคู่หลงดอกตาคำหมายธรรมสามีเป็นเปิงแนไว้ในค่ะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นพระมหาเมียดมุนีที่เมืองไล่คานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมืองกึ๋งนะคะเมืองกึ๋งก็จะเป็นเมืองของนางอุเปมค่ะมีประวัติอยู่นะคะ
จำถึงเมืองกึ๋งแล้วค่ะ
เที่ยวเดียวกันด้วย
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตเมืองกึ๋งแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็ได้ทานข้าวแล้ว ทางอินก็กินข้าวอะค่ะ
เมืองกึ๋งนะคะเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะแล้วก็เมืองกึ๋งจะเป็นเมืองของนางอุเปมค่ะนางอุเปมกับขุนสามล้อนะคะจะเป็นประวัติความรักของ ทั้งสองแล้วก็ที่นี่ก็จะมีไว้ ว่าเกิดที่ไหนเสียที่ไหนนะคะที่นี่ก็จะมีประวัติอยู่แต่ว่าโมก็ยังไม่เคยมาค่ะที่เมืองกึ๋งนะคะก็จะเป็นแหล่งที่ผลิตข้าวนะคะไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะคะสุดหูสุดตาก็จะมีนาค่ะ ทุกครั้งที่ไปตองจีนะคะ เจ้าของรถก็จะนำมาพักที่นี่ค่ะ อ๋อค่ะ เมื่อมาเมื่อเมื่อค่ะเนาะ ก็เตมาเลยกินข้าวที่เมืองกึ่งในในค่ะ
ถึงที่เว้งเมืองกึ่งหนึ่งโมงปลายสามมินิทค่ะ มาถึงที่เมืองกึ่งนะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาที เดี๋ยวจะแวะทานข้าวที่นี่ค่ะ เดี๋ยวแวะกินข้าววันที่ไหนค่ะ แวะกินข้าวก็กินข้าวโคเหมือนเก่าเลยค่ะ มาแวะทานข้าวก็จะเป็นข้าวผัดเหมือนเดิม เพราะว่าข้าวผัดจะทานได้เร็วมาก <laughs> ได้เร็วกว่าไม่ต้องรอนานนะคะ เพราะว่าข้าวโคเต็มเลยไปหึงนั่นขนาดนี้
มาพักทานข้าวครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ ออกค่ะมาแวะกินข้าวครึ่งชั่วโมงก็ออกข้าวตั้งเมื่อขึ้นค่ะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวยต่อเมืองกึ่งนะคะ อันพี่น้องเฮาเขาหันอยู่ย่ามเหลียวในก็เตเป็นตีหมวยต่อลงเมืองกึ่งในค่ะเดือนสี่กูปีก็ตีในเตซัดไว้ค่ะ ที่นี่จะจัดเดือนสี่ขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็ที่นี่จะชื่อดังมากๆค่ะ ลอมๆเสียหลายว่าเฮ็ดสังแลพี่น้องต่างคือเขามาแหลเมืองใต้อำไลในเยาก็เกี่ยวเลยหลายๆลองหลายๆตั้งนั่นขนาดเนาะเป็นอันลิเซหลายเต๊ๆค่ะ สังเสพี่น้องต่างคือเขาเลยมาฮู้มาหันจอมตีในเมืองใต้เฮาค่ะตีแหลว่าน้ำตกว่าสังว่าตั้งเซงค่ะเนาะ ป้อมนั้นแต่เตเป็นอันลีเต๊ๆค่ะ เสียดายมากๆที่นักท่องเที่ยวนะคะ ไม่สามารถเข้ามาเที่ยวในรัฐฉานหลายๆที่เลย น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าในรัฐฉานนะคะ จะอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ณที่สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีเยอะมากๆเลยค่ะทุกครั้งที่นึกถึงในรัฐฉานสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ โมก็ภาวนาว่าขอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้สักวันหนึ่งนะคะ ที่ถ่ายวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้ามาเที่ยวได้ แล้วก็บางท่านชอบในรัฐฉานหรือคนไทยใหญ่อะไรแบบนี้ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสกับพี่น้องชาวไทยใหญ่และรู้จักชาวไทยใหญ่มากขึ้นค่ะ อันข้าเฮาเลยป้อวิดีโอลงในช่อง YouTube ในก็ย้อนเปิดสั่งในให้พี่น้องเฮาเขาต่างเคอต่างเมืองค่ะเนาะไลฮู้ไลหันจอมลองอันเป็นอยู่พี่น้องใต้เฮาค่ะแลลองอยู่เศร้าเฮาค่ะในก้อยค่ะ ป่นตีปังเกตูมาก็ฝนตกหนักแห้งเต๊ะๆค่ะ หลังจากเราผ่านปังเกตูมานะคะ ฝนก็จะตกหนักมากๆค่ะ มาถึงที่ตรงลาวเสเจ้าก้าก็มาแวะตังตังนังในค่ะ มาถึงที่ตรงลาวนะคะ เจ้าของรถก็มาแวะเอาเก้าอี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปที่ไหนเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าใส่ไปแบบว่าเยอะมากๆค่ะ ใส่ขึ้นเนื้อมันก็นำเต้ๆค่ะเนาะเลยว่าก้าเมืองมันในแข็งแห้งเต้ๆค่ะ รถที่เมียนมานะคะ แบบว่าแข็งแรงจริงๆค่ะ ตีตงเล่าในเตอยู่ในเจตอนเมืองกึ๋งนะคะที่ตงเล่านะคะ ก็จะอยู่ในจังหวัดเมืองกึ๋งนะคะ แต่ว่าเมืองกึ๋งกับตงเล่านะคะ ไกลกันมากๆเลยค่ะก็หนาว่าเมืองกึ๋งและตงเล่าในไกลกันแห้งหนาค่ะเนาะค่ะป้อมใครยมแปดเอาค่ะลูกตีตงเล่าเมื่อน้ำลันก็เป็นข้าวตั้งสมงไปเจอในก้อยค่ะ จากตงเล่าไปถึงน้ำลันนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองค่ะ จากตรงนี้ก็จะเป็นเขตที่กั้นจากรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้นะคะโมรู้สึกว่ารัฐฉานทางภาคใต้กับภาคเหนือนะคะ ก็จะแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทางภาคใต้นะคะ จะสมบูรณ์มากกว่าทางภาคเหนือค่ะค่ะว่าที่ในเมืองใต้ตั้งปอดซันและปอดหองในมันก็เต็มบ่เหมือนกันค่ะ ตั้งเมืองใต้ปอดซันแต่ก็เตหังหลีสีเขียวนำเต้ๆค่ะ ตั้งเมืองใต้ปอดหองแต่ก็เต เฮ็ดให้ห้ามปานำนั่นขนาดไหนก็เตปังๆเส้นในไว้ค่ะอำเภอก็เตถึงน้ำลันขึ้นเยาวค่ะ อีกไม่นานนะคะ เราก็จะถึงน้ำลันแล้วนะคะ ที่ได้ไปเรียนในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ออกเดินทางในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณป้าป้าแสงยุ่มนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่แสงนะคะ ที่คอย ให้กำลังใจแล้วก็คอย support ให้ตลอดเวลาเลย ครั้งนี้เราก็กลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็จะอยากจะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาดูแลเข้ามาชมวิดีโอของโม แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เย้ ถึงน้ำลันแล้วค่ะ ถึงที่น้ำลันแล้วค่ะห้าโมงสิบเอ็ดมินิทห้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะ หลังจากออกเดินทางมาหลายชั่วโมงเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ถึงอย่างปลอดภัยอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ ทั้งอินก็ถึงเฮิรนแล้วค่ะ
เสียยุ่ง มา
Mommy! Mommy! Pada zongan? Kakak. Hey, come to mommy. Come to mommy. Come on. Come on. Yeah. Yeah. Kiss mommy. Kiss. ซ้ำค่ะ แสงยิ้ม <laughs> สมมันนั่งต้องเอาอยู่ไหน Ah, kiss. Give mommy a kiss. เหมือนในไว้หล่ะเหมือนในไว้หล่ะ บ่เคยจูบบ่ ฮัลโหลตั้งกันนะไหนตั้งกันนะไหนอ่ะ Kiss. Oh, big hug, big hug, big hug. Oh, really big hug. Wow. Oh, where's mommy hat? Where? Mommy hair. Mommy hat. Hair. Yeah. ถึงบ้านแล้ว ถึงเฮิรนยาวค่ะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ถึงเฮิรนยาว ฮัลโหล นั่งรถเถอะ เหนื่อยมาก นั่งรถกี่ชั่วโมง ตั้งแต่ ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงอ่ะแปดเราออกจากตองกีมา แปดโมงแล้วก็มาถึงที่นี่ห้าโมงกว่าเนาะ เอ่อ ออกดนตรีมาแปดโมง มาถึงก็ห้าโมง ห้าโมงปลาย ฮัลโหล เฮ้อว่าเฮ้อห้าโมงควาย <laughs> เฮ้อว่าเฮ้อถึงเฮือนยาวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ไหนซุ้งค่ะ ถึงเฮือนยาวค่ะไหนเฮ็ดอ่ะ บายบาย do bye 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 bye. Can you do bye bye? Sleepy? No? So do bye bye. Hey, you forgot. No? So bye bye then. Do bye bye. No? You don't want to do bye bye? <laughs> Kiss mommy then. Kiss. Uh, big hug. Big hug. Big hug. Oh. <laughs>